สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม อันนี้วันนี้มารีวิวกันกินข้าวที่สภาไอ้ไม่ใช่สิแม่น้ำแควใหญ่ แควใหญ่หรือแควน้อยตรงเนี้ย แควน้อยเหรอ อืม แควใหญ่ เออ แควใหญ่ <laughs> แกล้งถามว่า ใช่แควน้อยหรือแควใหญ่ด้วยนี่มันแควใหญ่ริมแม่น้ำแควใหญ่ อันนี้ซุป ซุป ซุปเนี่ยป้าดูกล้วยพี่น้อง ดูกล้วย ดูกล้วย สวัสดี อันนี้มีซุป ไก่ใช่ไหม ไก่ใช่ไหม น้ำซุปเป็นน้ำซุปไก่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้มาดูลายบุฟเฟ่มีอะไรมั่ง อ่า มีอะไรมั่งวันนี้ อันนี้อะไรหายไปอ่ะ
อันนี้ข้าวผัดกำลังมาภายในหนึ่งนาทีครับ
กำลังมาภายหนึ่งนาทีเหรอ อันนี้อะไรฮะ
แกงคั่วไก่ใส่สับปะรดครับผม
แกงคั่วไก่ใส่ปลารสอันนี้
หมูผัดพริกไทยดำ
หมูผัดพริกไทย อันนี้
ผัดไทย
ผัดไทย
เปรี้ยวหวานเต้าหู้
เปรี้ยวหวานเต้าหู้
ฟักทองผัดไข่
ผัดทองผัดไข่
มันฝรั่งแผ่นทอด
อ่าฮะ
สปาเกตตี้
รับแขกจรไหม
ซอสไก่
หรือว่าต้องจองอย่างเดียว
แล้วก็มี walk in เข้ามาบ้าง
อ่า
ไข่เจียวทอดซุปผัก
จะ
สลัด
อยู่ริม โอ้โห กาญจนบุรีในมุมนี้ กาญจนบุรีเห็นป้ายนะ เห็นป้ายด้วย เห็นคนงามด้วย เห็นป้ายกาญจนบุรีด้วย คนเยอะไหมครับผมช่วงนี้ บริการ บริการถึงใจ บริการดี ที่ระเบียงฟ้า แควน้อย อือหือ เห็นชอบป้ายตรงนี้เลยอะ กาญจนบุรี การทรงอันให้ดูด้วยนะครับผม
จะเป็น
เป็นสะพานท่านไหนทำไมนึกบอกว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์เนี่ยเจ้านะ
เอ่อเป็นสะพานแนวเวียดนามแนวยวน
ทำไมถึงเรียกเป็นประวัติศาสตร์
เพราะว่าเมื่อ
มันมันอยู่เมืองกาญนะ
เมื่อสมัยรัชกาลที่สาม
อ่ะ
พื้นที่บริเวณนี้รัชกาลที่สามเคยมอบให้ชุมชนชาวยวนเวียดนามที่มาร่วมรบในสงครามเก้าทัพ
เอ้าเหรอ
ก็เลยปูนบำเหน็จแอเรียพื้นที่ตรงนี้ให้กับชุมชนชาวยวน ก็เลยมีการก่อสร้างศิลปวัฒนธรรมแบบยวนเวียดนาม
เอาแต่ก่อนนี้เป็นชุมชน
ครับผม
ชุมชนเวียดชมชุมชนชาวเวียดนาม สมัยรัชกาลที่
เวียดนาม ที่สามครับผม
ที่สามนะ
ครับ
ที่มาช่วยรบสงครามเก้าทัพนะ
ครับผม
เอาคนยวนมาช่วยเมืองไทยด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่า
อ๋อเหรอเป็น
เป็น
คือแถบนี้แต่ก่อนเป็นชุมชนประวัติศาสตร์
ใช่ก็คือมาหลังเสร็จสงครามก็มอบปูนแบบปูน
มุมแบบเด็ดตรงนี้เหรอ
บำเหน็จอ่าพื้นที่บริเวณนี้
อ่าฮะ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของ
อ่ากาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับผมที่ร้านอาหารระเบียงฟ้าใครบุฟเฟ่บุฟเฟ่
ครับเพิ่ง ทำขึ้นมาใหม่
จัดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์สถานให้กับชุมชนชาวยวนแม้แต่บ้านหลังนั้น อาคารหลังนั้นก็เป็นชาวเป็นสไตล์ยวนปะ
อันนั้นเป็น สไตล์ยวนครับผม
สไตล์ยวนนะอ๋อฮะ
แต่กลิ่นๆคล้ายๆจีนเนาะ
อ๋อก็เออใช่ใช่ก็ยวนยวนก็จะคล้ายๆจีน
ครับ
สะพาน ทรงอัน
ทรงอันครับผม
โอ้ถือว่า
ความเจริญแห่งสายน้ำ
ความเจริญแห่งสายน้ำ
ครับ
ทรงอันก็แต่ก่อนเป็นชุมชนชาวยวน
ครับผม
ก็คงอาจจะไม่เยอะนะ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็น
ไม่เยอะ
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์
อือฮึ โอ้ทุกคนดูนะครับผม โอ้แอดมินก็เพิ่งจะรู้ว่ามีชุมชนชาวยวนอยู่ที่กาญจนบุรีนะ ตอนนี้เป็นชุมชนเขา ยังเป็นชุมชนแบบเหนียวแน่นแน่นแฟ้นกันไหม
ก็ ก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่ว่าก็พยายามอนุรักษ์
เออตรงนี้ก็ตามนี้เป็นตามประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่
อันนี้พี่ตีเนาะพี่ตีเขาให้มอบความรู้ให้กับพวกเราเนาะ
<laughs> ครับ
เออ <laughs> นะครับผมอ่ากินข้าวต่อครับผมกินข้าวต่ออาหารเที่ยงที่นี่ ระเบียงฟ้าเมืองกาญจน์แควน้อย เชื่อมต่อแควใหญ่